ค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะมารีวิวอันนี้นะได้กินไปแล้วแหละ
หายไปทั้งวันทั้งคืน ไปทำอะไรมา
คือ ตอนนี้มืดแล้วนะ
เนื้อตัวมอมแมมไปหมดเลย
นะ คือวันนี้เราไม่ได้ถ่ายกับพี่ไทยเนาะ คือชวนมาแล้วแหละแต่พี่เขาไม่ถ่าย
ธุระของอา มะตูมอยากรู้ว่าคืออะไร หายไปหายมาอย่างเงี้ย
อืม
ใครไปใครมาเขาก็ไม่พบอาคุย
เหมือนเครื่องเล่นอะเนาะเดี๋ยวเรา ลองมาดูกัน สักครู่นะคะ โอเคค่ะแล้วก็ไปเอาเก้าอี้มานั่งนะ นี่
อาคุยไม่ได้รักสาริกาใช่ไหม
เอ่อเป็น
อาคุยรักคุณแสงแขคนเดียวใช่ไหม
หมากฝรั่งกินผลไม้ต่างๆจ้า
เพราะถ้าอาคุยรักสาริกา
เบสบอลคือ
อาคุยก็ต้องรักมะตูมด้วย
นี่ขอไม่กินแล้วกันเพราะว่า
เพราะมะตูมไม่ได้รักอาคุยน้อยไปกว่าสาริกา
คืออะไรอะเราอาบน้ำแล้วนะ อังฟ้าเรียบร้อยจะนอนเลย นี่ค่ะเดี๋ยวเราลองเล่นให้ดู นะคะจะมีตัวนี้มาให้ เราหมุนมาดูตอนหมุนกันก็อยากเห็นมาก
เขากินบ่ลงดอก
กันนะ นี่ค่ะ ปะดูกันอ่ะ
ก็คงจะบ่เข้าใจ ตั้งแต่แม่ตาย
ค่ะไปรับหมดฝรั่งมาก่อนแป๊บ
เขากับมือพ่ออยู่นำกันสองคน
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
บ่เคยหักผู้ชายคนใดเลย
แป๊บนึง รู้สึกไม่ถนัดยังไงไม่รู้
เขาใหญ่มากน้ำหลังเวทีคณะหมอลำ
นี่นะ เดี๋ยวเราทำให้ดูนะ
ใหญ่มากอะ
นี่นะคะ
เห็นพ่อเป่าแคน
โอเค
พ่อพ่อโยก เข้ากับเต้นเข้ากับล่ำ
เดี๋ยวต้องให้ประมาณ นะคะแล้วเราก็หมุนแป๊บ
ชีวิตเฮาสองคนมีความสุขหลาย
อืม อืม
ไปแสดงหมอลำ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่จังหวัดนั่นจังหวัดนี้
โอเคครับ อืม
จนเฮาลืมไปเลย ว่าใหญ่มาเฮาต้องมีความรัก
เขาขอถ่ายหน้าตั้งนะคือมันไม่ถนัด
เฮาจะเฮ็ดจั่งใดดีบักไห สิได้หัวใจที่แข็งแกร่ง แข็งแรง หัวใจที่ฮักแต่ตัวเอง
นิ่งลงมาแล้วนี่ได้สีส้ม
หัวใจดวงเก่า
เห็นไหมคะ
ของเฮากลับคืนมา
เล่นง่ายมากๆเลย เดี๋ยวเราเก็บใส่ไว้ก่อน คือลืมบอกไปว่ามันต้องเปิดฝานะ โอเคเปิดฝาแล้วก็ อืม อืมค่ะก็ใส่ไป เฮ้อืม เฮ้ยหายหาย อืม โอเคเรียบร้อยค่ะ อ่า กล้องมืดหน่อยนะ ไอ้เรื่องนี้ตะเกียบถุงอะไรออกไป
อายุวันโนสุขัง
ไปฉันจะถ่ายวิดีโอของฉัน
พลัง ตาท่านพาสามเณรผีบอกไปธุดงค์ที่เทือกเขาภูควายโน่นน่ะ
เดี๋ยวเรามาดูสิ่งต่อไปนี้กันเลยนะคะ ใช่ก็จะเป็นผักแล้วก็มี
ข้ากำลังใจเมื่อไหร่หลวงตาเนี่ยจะกลับมาเมื่อไหร่
เอากล้องส่องเข้าไปดีกว่าจะได้
ลุงคิดอะไรอยู่เหรอ
อธิบายถูกนะ
ห่วงว่าท่านพาสามเณรกลับมาเมื่อไหร่แล้วก็ไอ้ยันมันจะรู้แก้ว
นี่เห็นกับมุม
เรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับพระกับเณรนะลุง คนยังไงยันเนี่ยมันทำได้ทั้งนั้นแหละไอ้เจ้าครุย
นี่นะคะก็จะมี เห็นไหม
มันไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษหรอก
เห็นกลมๆตรงนี้ไหมคะตรงนี้ไหมคะ
แล้วตอนนี้ขุนแผนมันแพ้ ก็ประกาศลั่น
นี่นะคะตรงนี้
ฉันพอจะกล้าสู้กับไอ้ยันยมราชตรงๆเลย
เห็นไหมเห็นไหมตรงที่มันจะหมุนอะ
มันยังไม่กล้าทำอะไร เพราะว่ามันยังเกรงกลัวสายตาสังคมอยู่
ดูเห็นไหมเห็นไหม สังเกตดูนะคะคือมันฟ้าหมดเลยก็ไม่รู้เลย
ต้องมีเป้าหมาย มันจะลงมีดการเมืองท้องถิ่น
เห็นไหม
ฉันว่า
อ่า มันจะหมุนนะคะเพื่อที่จะรับ
หลวงตาท่าน คงยังไม่กลับจากธุดงค์เร็วๆนี้หรอกลุง
เพื่อที่จะรับเออไม่น่าจะแดง
ช่วงนี้ ไอ้ยันมันก็ต้องระวังตัว
เพื่อที่จะรับหมากฝรั่งอันนี้
ฉันจะใช้โอกาสนี้แหละ ทะลวงไส้มันลุง
นี่นะคะของเรา
เอ็งจะทำยังไงวะ
ลงมาสู่
ฉันจะทำลายเครือข่ายธุรกิจทั้งหมด
ตรงนี้นะคะ อ๋อใช่ลืมบอกไปว่ามันอย่าลืมส่งตรงนี้ด้วยนะ ให้มันติดเนาะ ไม่เคยเห็นมาก่อน อืม นะคะ เราลองส่องเข้าไปดูจริงๆ จะจะประมาณนี้
อะไรกันวะ
นะคะ
โรงแรมของฉันระเบิดอย่างนั้นเหรอ
เราไปดูบาร์บี้กันเลยเราจะรีวิวสองอัน
โรงแรม บ้า มันจะระเบิดได้ยังไง
นะคะ
ผมกำลังหาสาเหตุอยู่ครับ แกปิดข่าวเรื่องนี้เงียบ อย่าให้หนังสือพิมพ์สักฉบับรู้เป็นอันขาด เข้าใจไหม สงสัยจะไม่ทันแล้วครับคุณยัน ตอนนี้ข่าวโรงแรมระเบิดเนี่ยถูกแชร์ว่อนเน็ตเลยครับ ใครวะ ใครเป็นคนแชร์
นี่แน่กดแชร์ที่แชร์มาพร้อมแชร์ต่อ แล้วก็แชร์วนไปเรื่อยๆ
เอ๊ะทำไมมันคนคน นี้
แชร์ด้วย
กล้องเปิดเลยนะคะ
กดไลค์อีกต่างหากเลยอย่า
พูดนะ โอเคกล้องหายเปิดแล้วใช่ไหม โอเค นี่นะคะเป็นนางเงือก เราจะได้ให้ดูความพิเศษของเขา นี่นะคะจะเราจะเห็น
จาก
คือมันสว่างไปแล้วและก็ เห็นไหมคะเนี่ย อาจจะไม่ค่อยเห็นนะเพราะว่าไฟมันสว่าง เกินไปแต่ก็มีไฟอย่างนี้นะ เห็นส่วนตรงนี้เขาไหม นั่นแหละค่ะคือไฟ ส่วนไอ้ตรงนี้ที่มันแหบๆออกมานี่คือกล่อง ก็คือเคสโทรศัพท์นะ
ไฟไหม้ท่าข้าวของยันยมราชค่ะ ที่นั่นมีข้าวหอมมะลิกักตุนไว้ค่ะ เพื่อที่จะเตรียมส่งออก ข้าวแทนที่จะเป็นข้าวที่ยันยมราชที่มาจากชาวไร่ชาวนา
เราดูหมดแล้วแหละ เออแล้วเราก็กลับมาอย่างนี้
คือชาวนาถูกบังคับขายนาทำนาให้กับยันยมราชในฐานะลูกจ้างล่ะค่ะ
เราขอเลย นั่นนะคือ นี่ค่ะ
แล้วไฟไหม้ได้ไง
แม่
ในข่าวเขาว่าจู่ๆไฟก็ลุกขึ้นมา
แม่นะคะ คือเองหนูหัวนกฮูกตรงเนี้ย
กว่าคนงานเขาจะรู้นี่ไฟก็ไหม้หมดแล้วค่ะคุณแผน
นกฮูกตรงเนี้ยเห็นใช่ไหม
ถือว่า
นั่นแหละของเรา แม่เอาไปใช้ค่ะ
ต้องไงจ่าคุยแน่ๆ
เดี๋ยวเราขอไปศึกษาเรื่อง
คุณยันรู้ได้ยังไงเขาเป็นจ่า
จิ๊บจิ๊บจิ๊บ
จ่าคุยแน่ครับ
ถ้าเธอเข้าไป ศึกษาเรื่องรสชาติของ
ผมว่าน่าจะเป็นฝีมือของพวกชาวนา
หมากฝรั่งกันก่อนนะ สักครู่นะ
ยึดที่นายึดไร่ของเขา ใครมันจะกล้าแบบนั้น ชาวนา ตอนนี้จ่าคุยเนี่ย
นี่ค่ะเป็น
กำลังใช้วิธีย้อนจิตคุณยันอยู่นะครับ
นะจำ
แกไปตามหาตัวจ่าคุยมา
ได้อยู่นะ เธอเมื่อกี้ที่นาเพิ่งบอกไปมันคือความจริง
มันจะต้องถูกไฟซับไปในโคราช ถ้ามันคิดจะทำลายธุรกิจของฉัน
นะคะ สีส้มและส้ม
นะ
สีเขียว
มันไม่หยุดแค่นี้แน่ ผมจะไปดูที่โรงปุ๋ยนะครับ
สีเขียวนะ เขียวสีนี้ นะคะ รสแอปเปิ้ล สีเหลืองรส เลมอนนะ ไม่เลมอนก็อะไรสักอย่างนี่แหละ อันนี้ สีชมพูน่าจะเป็น รสสตรอเบอรี่อันนี้รสลิ้นจี่ โอเคหมดแล้วใช่ไหม
ทำไม
ความจริงมันมีอีกสี
ผู้หญิงต้องรอ
สีสีสี
ใหม่ มาริเอะ Super Ultra Slim
ยังมีตั้งหลายอันนะ
บางเฉียบเพียงหนึ่งมิลลิเมตร
เปิดมาแบบ
ไวทันใจด้วยนวัตกรรมล่าสุดจากญี่ปุ่น
โอเคค่ะก็ไม่ค่อยมีอะไรจะรีวิวสักเท่าไหร่นะ
ซึมซับเร็ว แห้งสบายทันที แค่คิดก็หายวับได้ดั่งใจ
ฝากนี้กระเด็นไป
ซึมซับไว มั่นใจไม่ต้องรอโฉมใหม่ มาริเอะ Super Ultra Slim
มีนี้ ด้วยอ่ะ เปิดได้ด้วยค่ะคุณผู้ชม เมื่อกี้เพิ่งทำหลุดเมื่อกี้ นะแต่ว่ามันจะแตกหรือเปล่า ไม่น่าใช่นะมันมาตั้งนานแล้ว
ทุกความสดชื่นซ่าโค้ก
ได้แล้วค่ะเราจะมาดูตัวนี้กัน
โฉมใหม่นมผงตราหมี Advanced Protection L Protect Plus
คุณผู้ชมเห็น เอ่อ ตรง
ให้เขาพร้อมเข้าสังคมกับเพื่อนๆ
กลมๆตรงนี้ไหมคะ
Search เลยวันนี้ให้ลูกพร้อมเข้าสังคม
นี่แหละค่ะตัวที่มัน รับลูกอมมา พอตอนนี้มันก็จะหายเป็นบุ๋มๆตรงนี้ใช่ไหม
เรื่องราว
คือมันรับหมากฝรั่งไปแล้วก็
บันเทิง เกมออนไลน์
เนี้ยมันก็จะไปโผล่อยู่ตรงนี้
เต็มที่กับทุกความต้องการเน็ตบ้านมาเต็มต้อง
เห็นไหม
เอ ไอ เอส Fiber เน็ตบ้านไฟเบอร์ออปติก
สวยมากเลยเหรอ
ร้อยเปอร์เซ็นต์พร้อมแล้ววันนี้ในกรุงเทพและ
วิธีใส่ก็คือ อันนี้
ยี่สิบสามจังหวัดเอ
ไม่รู้จริงๆนะ
ไอ เอส Fiber
ไม่รู้ใช่หรือเปล่าอันนี้ค่ะวางไว้แบบนี้ วางไว้แนวตั้งอย่างนี้เลยนะ นี่นะคะวางไว้ ไป แบบนี้นะคะ แล้วก็เอา ตัวนี้นะคะ อ้ายจะหกไหมนะ หกด้วยค่ะ โอเคสักครู่นะ เดี๋ยวเราขอใส่ฝาก่อน โอเคลืมบอกไปว่าไม่เสียงรบกวนนะ ค่ะ แล้วก็ปิดฝามาอย่างดีแล้ว อ่า นะคะ โอเคอย่างนี้ให้มันเข้าล็อกก่อน โอเค พอเข้าล็อกแล้วก็ จะสามารถหมุนได้ แต่มันก็หมุนได้เพราะมันเป็นแล้ว ดูสิจะได้สีอะไร อ่ะ ไม่ออกอีกครับผม นี่ได้แล้วได้แล้ว สีอะไรเอ่ย สีเขียว ไอ้สีเหลืองสิเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ ได้สีเหลืองอีกแล้ว อ่า เอาสีอื่นบ้างเลย นะคะ ค่ะก็คลิปนี้ก็สิบนาทีแล้วค่ะ ต้องขอลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปหน้าเจอกันใหม่ในช่วงอะไรก็ไม่รู้ค่ะ นะคะ โอเค อยู่ในช่องรีวิวแล้วใช่ไหม
รับสมัครสาวมั่นที่มีอายุระหว่าง สิบหกถึงยี่สิบสี่ ปีสูงหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเซนติเมตรขึ้นไปเจอกันพฤหัสบดีที่ยี่สิบสอง
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า
กันยายน ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์
ก็เวลาเดียวกันนี้
ติดตามรายละเอียดและสมัครออนไลน์ได้ที่